รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทอง 4 ประตูนะครับ สีสันโดยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานถือเป็นเรื่องปกตินะครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับ มีแม็กเวลขอบ 18 ให้นะครับ จัดทรงมาสวยๆนะครับ เครื่องดีก็สีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีไม่ขาดนะครับ รถคันนี้ สีหลังคาถือว่าพอได้นะครับ ไม่น่าเกลียดโดยรวมก็นะ รถอายุอานามประมาณนี้ร้อนกระบงกระบะถือว่าได้นะครับ รถไม่ได้ทุกหนักมานะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ภายในคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมเบาะมีขาดนิดนึงนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับหุ้มผ้ามาใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ทั้งแผงประตูนะครับ ทั้งเบาะนะครับ ก็รวมๆสภาพผมว่าพอได้นะกับราคานะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 59,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิป ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจเดินทาง รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอท่ามะกา และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้ ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า